สวัสดีครับผม X Creator ในสัปดาห์หน้าผมจะพาทุกคนมารับชมนี่เลย สว่านกระแทกไร้สายของ masaru ครับผม
รูปลักษณ์หน้าตา แพ็กเกจกล่องเขาก็จะประมาณนี้เป็นสีแดงกับสีดำ ตัวด้านหน้าก็จะเป็นตัวที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือที่เขาแถมให้มากับตัวเครื่องนี้ ก็จะมีนี่เลย เป็นชุดสำหรับข้อต่อในการขันที่แคบ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกบล็อกมีทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อัน เป็นลูกบล็อกตั้งแต่เบอร์ เบอร์สี่ไล่ไป เก้า อัน ตัวนี้ก็จะเป็น ขนาดปากแฉกปากแบน ทั้งหมด สิบ ชิ้น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวข้อต่อ ตัวนี้เราหาซื้อเพิ่มเติมได้ฮะ ตัวที่เขาแถมให้มามันก็ใช้ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกสว่าน สำหรับเจาะไม้ ตัวนี้เจาะไม้หัวจะแหลม ตัวนี้จะเป็นเจาะ เจาะเหล็ก แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้หรอก เพราะว่า ซื้อใหม่ ที่เป็นพวกดอกเนี้ยมันจะดีกว่า มันทำให้เราประหยัดแรงด้วยในการทำงาน แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวต่อที่ผมบอก สามารถต่อใช้งานได้สำหรับบล็อกอะไรพวกนี้ เสียบปลดเร็ว โอเค นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เขาแถมมา ในกล่อง เรามาดูด้านในกัน นี่ รูปลักษณ์ด้านนอกก็จะเจอนี่เลย ใบรับประกันของ masaru ครับผม ขั้นตอนการสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนเพื่อรับประกันสินค้า เจ็ด เดือนครับผม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือ นี่ masaru เป็นสว่าน รุ่นตัวนี้ครับผม เอส ซี ดี เอช ขีดหนึ่งสองห้า เนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งานบอก วิธีดูแลรักษา แต่ก็อย่างที่คุ้นเคยครับ พวกสว่านเนี่ยการใช้งานก็ ไม่ได้มีอะไรยากมากมาย แล้วก็ตัวการดูแลรักษา นี่สวยงามจริงๆ ตัวนี้ครับผม สว่านกระแทกไร้สายดูขนาดครับผม เล็กกระทัดรัดใช้งานได้แบบ สบายๆเลยคล่องตัว ตัวมาซารุตัวนี้ เป็นแบบสามระบบด้วยนะ สามารถที่จะปรับเป็นแบบ กระแทก เจาะหรือว่าขันสกรูก็สามารถใช้งานได้ ตัวขันสกรูก็อย่างที่เคยบอกในทุกๆคลิปที่ผ่านมาที่ผมได้เคยรีวิว ก็ตัว torque ตัวนี้มีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ระดับ นี่ ยี่สิบ ระดับก็คือความตึงในการขันน็อตนะ ถ้าเราปรับไปมากมันก็จะทำให้หัวน็อตจมลงลึก ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ปรับเป็นแบบเจาะ ตัวนี้กระแทก ปรับได้สามระบบส่วนใช้งานก็เนี่ยมีอยู่ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับความเร็วรอบมอเตอร์ speed ช้า speed เร็วก็จะเขียนว่าเป็น L กับเป็น H ก็คือ low กับ high นั่นเองตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ครับผม ตัวด้านหน้าเขาเนี่ยมีแสงสว่างเป็นแบบไฟ แอล อี ดี เวลากดใช้งานมันก็จะมีไฟส่องเวลาเรากดใช้งานครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็น บอกเกี่ยวกับเรื่อง ขนาดความเร็วรอบครับ สองพัน รอบต่อนาที หกสิบ นิวตันเมตรครับ ตัว diameter คือ สิบ มิลก็คือตัวนี้เวลาเราจับตัว ดอกสว่านนะได้สูงสุด สิบ มิล นี่เป็น Cordless Impact Drill ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับ เดินหน้าถอยหลังนี่เป็นการเดินหน้า ใช้วิธีการผลักแบบนี้ นี่ นี่เรามาพูดถึงตัวนี้ แบตเตอรี่ที่เขามีให้มามีทั้งหมดสองก้อนครับผมเป็น แบตเตอรี่แบบ multi power ยี่สิบโวลต์ครับผมมาซารุ ให้มาแบบนี้เลย สวยงาม ยี่สิบโวลต์ครับ ส่วนการต่อเสียบใช้งานก็นี่เลยง่ายๆเสียบเข้าไปอย่างนี้เลื่อนให้ดังคลิก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จละ สังเกตเห็นไหม จะมีไฟ แอล อี ดี อันนี้คือแบบ high ถ้าเราปรับแบบ low ตัวนี้ก็จะหมุนช้าลง จะให้เกี่ยวกับเรื่องแบบแรงบิด ส่วนวิธีการจับดอกเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากมากมายครับผมเพียงแค่เราใส่ดอกเข้าไปเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ให้ดู เราก็กดมอเตอร์แบบถอยหลังหน่อยก็ได้เพื่อจะได้ขยายรูตรงนี้ หรือถ้าเราต้องการที่จะ ให้มอรูตรงนี้มันแคบของเราก็แค่จับบิดตัวนี้แล้วเราก็ประคองตัวปอกด้านหน้านิดหนึ่งแล้วเราก็กดค่อยๆกด เห็นไหมมันจะแบบ จีบเข้ามาแล้ว นี่เราก็ใส่ลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็ประคองนิดนึง แล้วก็เดินหน้า เทคนิคง่ายๆครับเวลาเราล็อกดอกเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นตัวโล แล้วเราก็จับนะมันก็จะแน่นแล้วแค่นี้เราก็อยู่แล้วเราก็ไปใช้งานแล้วละ
เจาะไม้ใส่ดอกก่อนนี่ ยึดสกรูนี่ตัวนี้คลายออกมา แล้วก็ใส่ หัวยึดสกรูเข้าไป ปรับนิดนึงแล้วก็
โหมดการเจาะเมื่อสักครู่นี้คือการเจาะไม้ก่อน แล้วก็ตามด้วยยึดสกรู แรง torque ตัวนี้ขนาด หมายเลขหก โอเค ก็จะได้การจมลึกประมาณเท่านี้เลย ตัวนี้เป็น ไม้เนื้ออ่อนด้วยมันก็จะง่ายในการเจาะสักนิดนึง แต่ก็นั่นแหละฮะก็ปรับประยุกต์ตามการใช้งานครับผม ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขามีตัวระดับบอกด้วยนะว่าเวลาเราใช้งานไปแล้วเนี่ยตัวแบตเตอรี่เหลือประมาณขนาดไหนเพียงแค่กดปุ่มนี้ด้านหน้าตัวนี้สีแดงเนี่ย เห็นไหมก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นมา สถานะบอกว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เราเต็มอยู่เห็นไหมสีเขียวขึ้นมาถ้าเหลืออันนึงเราก็ชาร์จได้แล้ว ก็กลับมาใช้งาน ส่วนตัวอะแดปเตอร์ที่เขา ให้มาก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแท่นชาร์จครับผม ขนาด input ตัวนี้คือเสียบไฟบ้านเนี่ยสองร้อยยี่สิบโวลต์นะ นี่จะเป็นปลั๊กแบบเป็นปลั๊กกลม ตัว output ที่เขาออกมาเนี่ยคือ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด โวลต์ ดี ซี ครับผม ขนาด สอง แอมป์ ตามด้านหน้านี้เลย สถานะในการใช้งานจะมีไฟเตือนบอก ถ้าเป็นสีแดงนะคือ กำลังชาร์จไฟ ถ้าเป็นสีเขียวนี่ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถอดกลับมาใช้งานได้ ส่วนในเรื่องของ น้ำหนักของสว่านมาซารุรุ่น เอส ซี ดี เอช หนึ่งสองห้า ตัวเนี้ย น้ำหนักโดยรวมเมื่อเสียบแบตเตอรี่เข้าไปแล้วเนี่ยของเขาจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดสองห้า กิโล ก็ประมาณ โลกับอีก สองขีดสามขีด ก็ถือว่าเบามากๆ และเทียบกับขนาดของมือผม นี่ เล็กกระทัดรัดมันทำให้การทำงานแบบ พื้นที่เล็กๆก็ใช้งานได้ ด้วยขนาด หกสิบ นิวตันเมตร ถือว่าแรงพอสมควรการขันสกรูนะผมว่าตัวนี้เหมาะมาก แล้วก็มาถึงขั้นตอน ทดสอบการเจาะปูนด้วย สว่านกระแทกไร้สายของมาซารุตัวนี้ ที่ดอกที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นดอกขนาด ห้ามิลครับผมเป็นดอกสำหรับเจาะปูน ซึ่งก่อนการเจาะเราจะต้องนี่ปรับโหมดตัวนี้ก่อนให้เป็นสัญลักษณ์รูปค้อน อย่างที่เคยบอกไปในทุกๆคลิปครับผม มาเริ่มเลย โอเค การ แนะนำสว่านกระแทกไร้สายภายใต้แบรนด์ masaru ตัวนี้ ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ ส่วนเรื่องการเจาะปูนเนี่ยผม อาจจะแนะนำว่า ควรเจาะไม่เกินสักหกมิลเนี่ย ในการเจาะปูนผมว่าโอเคเลย แต่ถ้าเจาะ เล็กๆหรือว่างาน diy เล็กๆตัวเนี้ยตอบโจทย์นะครับผมมันเป็นน้ำหนักเบาเวลาเราใช้งานไปนานๆมันทำให้แขนเราไม่ล้าครับ นะเผื่อใครสนใจสินค้าตัวนี้ก็สามารถที่จะกดลิงก์สินค้าที่ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ก็กดซื้อกดหากันได้อย่างตามใจชอบไปเลย แล้วกลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม